โอ้ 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 โอ้ย เดือนเอ้ย แล้วเพิ่นมาถึงเดือนห้าเมษายนคนอีสานเอิ้นปีใหม่ เว้ากันแบบง่ายๆวันสงกรานต์ก็ว่าได้ ไทยเฮานี่ ได้ นับถือไทยเฮานี่ได้นับถือโอ้ยเด่นน้องเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ละนา แล้วมาวันนี้คุณแม่เอ๋ยสังเวียนนางสิได้เว้าเหตุเก่าของหลังนะ บางคนยังนอสงสัยบอกเข้าใจนอหมดเกียง มาฟังเสียงสังเวียนหน่อยละข้างทองเด้อน้องพี่เหตุสิบสองของสิบสี่ประเพณีนอเหตุเขาโบราณเท่าเว้าต่อกัน เหตุสิบสองแนวนั้นมีอย่างแน่สิแปรไข ผู้สนใจในทางศาสนา พุทโธ เจ้า แล้วคนทั้งหลายเพิ่นยังพากันเบ้าให้ถือข้องนอจารีตเหตุอีสานก็ว่าได้รักษาไว้อย่าให้สูญดอกแม่เอ้ย คนโบราณตั้งแต่เข้านอกก่อนคุณเอิ่นหีดนี่ของเกียงตามคันลองของเมืองสืบต่อกัน บ่มี เว้น แล้วคุณแม่เอ๋ยหีดสิบสองบ่แม่นของเว้าเล่นหนักเป็นมาตั้งแต่เก่าหีดที่หนึ่งฟังสังอาเวียนสิได้เว้าฟังสังอาเวียนสิได้เว้าหากมีแท้ตั้งแต่โดน เหตุที่หนึ่งเดือนเมษาหากเป็นเดือนน้อเริ่มต้นพระอาทิตย์ได้โคจรหอนพอปานไฟล้นพวกหมู่คน ได้นอน เอา อาทิตย์โคจรเข้ามาในราศีเมษเหตุนี้เด้อหัวลาศาสตร์กะจังเบาทำพิธีเล่นน้ำให้หายห่อนดอกผ่อนคลาย แล้วแห่สงกรานต์ เล่นสงกรานต์หูอยู่ตัวพวกน้องไอ้คนหลายไปมาโฮมกัน เมื่อสำคัญละประเพณีผู้อยู่ไกลก็คืนบ้าน แล้วมาสงกรานต์มาลดน้ำดำหัวพวกคนแก่ขอบุญคุณจากพ่อแม่นำสิ่งของมาฝากต้อนขอพรเจ้าให้รักษา ก็เจดีย์ทราย ขนเอาทรายเข้าไปวัดได้บุญหลายภายภาคหน้าสิได้อยู่มีความสุขสิบ่มีความทุกข์หักแต่งตามดอกพ้องบาน คุณแม่เอ๋ยเพิ่นว่าบานอยู่ในถ้ำฝนตกคำปีละเทือจังแม่นยากเอาเหลือสัวสิได้อาบน้ำประมาณลำขวบปี แล้วบานอยู่ในถ้ำบ้านนี่คือองค์พระที่บูชา นิมนต์ลงมาทรงอาบน้ำหอมที่เตรียมไว้ อยู่ในอารามกว้างนิมนต์ลงหมดทุกแห่งแต่งใบสีสมโภชพร้อมมโนน้อมดอกซื่นบาน นี่ละเด้อน้องพวกท่านฮีที่หนึ่งประเพณีก็ยังมีฮีที่สองหังของตาฟังบัน ชลสังเวียนเป็นคนลองลำเป็นก่อนมาบอกเราประเพณีเก่าเว้าแต่พอย่อย่อโอ้ยฟังแล้ว ให้เจือเอาเนี่ยเด้อ เหตุที่หนึ่งนี่พอเราเริ่มปีใหม่เดือนเมษา ได้นำมานอจารึกหีดของนอของเขา แล้วคนอีสานก็จังพากันเว้าเป็นย่ำเน่าขึ้นปีใหม่ นี่ละเด้อพ่อน้องขั้นไผบ่เข้าใจ อ่านตำรานอเบิ่งบ้างเอ้ยโอ้ยยังสิหู แม่นเรื่องราว ก็ยัง สิหัวเมียนละเรื่องราวขาวพรพรเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ละนา โอ้ โอ้ โอ้ย เดือนเอ้ยเพิ่นมาเดือนขั้นหกเต่าเสียววุ่นบังไฟใหญ่ จำไว้แน่เหตุที่สองเพิ่นว่าไว้โอ้ยเลยสิได้ เรา ขบวนลาสิมาเว้า เราขบวนใส่นวลนวล โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ละนา แล้วมาวันนี้คุณแม่เอ๋ย แล้วฟังเบิ่งเด้อไผอยากหูน้อบอนมวนอย่าเป่าดวนลำคาญหู มาฟังดูวิธีสอง ปองชนวนเด้อหู และอย่ามัวโศกันบุญมาเอาบุญเว้าให้ของบัดนี้เด้อหันมาฟังเด้อพี่น้องหันมาฟังเด้อพี่น้องสังเวียนแต้มดอกแดงก่อน อ่า แล้วคุณแม่เอ๋ยบัดนี้เว้าน้อวอนมวนเข้าในส่วนที่มันสุดบรรพบุรุษของเฮาเว้าต่อกัน น้อฉัน นี่ และเหตุที่สองเพิ่นไขสี่เพิ่นมีบุญบังไฟใหญ่ จุดบังไฟนอขึ้นป่าบูชาเจ้าพอแทน ตั้งแต่ก่อน และอยู่ในคงเขตแค่นครใหญ่ที่ตาพญาความเป็นคนเหตุขั้นแต่งหมุนดอกไฟบัง แล้วผู้เคยฟังคงจำได้ในผ้าแดงดอกนางไง จุดบังไฟขึ้นป่าให้ปังแน่นเป็นแกนเมือง อันนี้เบาน้อบอนเมืองนครใหญ่ขันดีต่าง บัดนี้จ่าเมืองคนพวกหมู่เฮาสมัย นี้ ประเพณีเพิ่นจัดไว้กระทำตามหมดทุกทางเดือนหกเพ็งเดือนหกเพ็งเอิ้นวันวิสาขาบูชา ละวัน ประสูติพุทธเจ้าขนงเงานอพุทโธ แล้วอีพ่อใหญ่เล่าพันว่าห้วยโยโย่พ่อหูแต่ขันโดนโดน อนุชนรุ่นหลังพวกที่ยังบ่ทัน แล้วคำแพงเอ๋ยลองฟังดูเด้อล่ะบ่เสียหายดอกฉันว่า อยู่ในวันวิสาขาบูชามีสามอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องพิสดาร หนึ่งเป็นวันประสูติท่านสองสำเร็จพานอรหันต์ล วันปรินิพพานก็อยู่ในวันนี้ จังได้มีน้ำเอิ้นวิสาขาเพิ่นบอกว่า ศาสนาน้องพระเจ้าเฮาเคยบายระลึกถึง แล้วหดน้ำพระเถระ ละฟังเสียงกลองดังตึงตึงข้องตุ่มมุยประโคมขับทำพิธีเถระ เลื่อนโยทางให้สูงยิ่ง ตามความจริงที่เฮาเอิ้นว่าเถราภิเษกอันนั้นนี่แต่งตั้งในเดือนนี้ให้จื้อเอาดอกพอเอ้ย สถาปนัง ให้แก่สงฆ์น้อพระเจ้าผู้เพิ่นบวชอยู่ในวัด หดให้เป็นยาคุงหดให้เป็นยาสร้างเหลือมหาปริญญาแล้วแต่ภูมิดอกความรู้ แล้วผู้คนหัวทำสั่งการทำนางเด้อหัวให้เดือนหกมาเด้อป่าไม้ได้ลงไถหุดคนไถนา ไว้ เพิ่นมาดี แล้วในเดือนหกมานี่ปลูกเฮือนไม้สร้างเฮือนหอ ตามหมอดูโหลางเพิ่นว่ามาหักดีแท้ แล้วจังเดวมาแต่ใบในของเด้อหีดเก่าบ่แม่นเดากันหลอกตุ่มหากิ่งแทงจังแต่งก่อนเด้อพอเด้อ ละขั้นสิเว้าให้หลอนหลอนมีได้บอนบ่ทันจาเดี๋ยวเบิ่งดูเวลานับว่าฟังโดนแล้ว แล้วคำแพงเอ๋ยจำเอาเด้อคำแพงแก้วเววชนผู้เกิดใหม่ เหตุที่สองอะละของที่สองให้จื้อไว้ ขอเจ้าไว้ ปวดหินตองไว้เศร้าไว้ ให้หินตองใส่ห้องห้องเอ้ย นัว เด้อ เอ้ยเอ้ย ละนาง โอ้ โอ้ยพี่เอ้ยเพิ่นว่าผีมันหายมันเวียนกายแต่มองเก่า สังเวียนนางขอบอกเรา ให้เอาบุญเบิกบานโบราณเฮา เพิ่นลาบามัง เอ้ยลุงป่าได้อยู่เย็นหายลำเค็น เอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย เอ้ยละนาง แล้วมาบัดนี้คุณแม่เอ๋ย เราฟังหีสามยาสะเวนจีนบอนที่มันดีประเพณีนอจาลึกหีดของนอเอา ไว้ เลยสิไขไปตามเรื่องเลี้ยงความจริงที่มีอยู่อีพ่อพวกเพิ่นบอกไปในเดือนนี้ หากบ่ดีเพิ่นว่าน้อง อ่า หอดเดือนเกตนาวานี่มีผีหาซาตานพญามารมวนผีออกทองเที่ยวนอกกวนบ้าน คนโบราณเพิ่นไล่เว้าทำพิธีอยู่นอกขับไล่ทำบุญเฮือนปัดเสนียดจันไล พองเอาบุญล้อนอเบิกบ้านผีมารหายสิบ่มา เลี้ยงตาแหกก่อนสิลงคันตกกลาง ก่อนสิลงคันตกกาดำหน้าไม่บัดถึงปีงบะเหสักหลากเมียงเลี้ยงปูตางเด้อป่านนั้น ปัดลังความที่มัวกุมซุ่มผีดงนอผีป่าซ้ำมาไปน้อยเกี่ยงหาแนวเลี้ยงแล้วส่งอาทาง วานหินแห่รอบข้างพร้อมทั้งวานหินทราย ได้สายสินขันมาโยงขันทั่วไปอยู่ในบ้าน แล้วคำโบราณคนเขียนไว้ของที่สามจำให้แมน เลี้ยงผีไทยผีแถน ขั้นแมนทำอยู่เรื่อยไว้เฮาสิได้อยู่เย็นเพิ่นว่าน้อง เดือนเกตมายาสะเว้นให้ตกแต่งแปลงจัดปฏิบัติตามคองเพิ่นว่ามาโอ้ยเด้อเออเออ เจ้า แล้วขั้นนอบุญแล้วจังทำนางนอกาวานอันผีมานนอสิงให้สิกายเป็นดอกหางนี้ แล้วคนอีสานทุกพื้นที่ทุกพื้นที่คงจำจด บทสรุปมีมังว่าให้ฟังจนมัน เกียง เอาเสียงลำมาตอนลำเป็นก่อนพ่อหูทีที่สิบสอง ของสิบสี่มีอีเลียงกะจังเมาขอเชิญเจ้าวินิจฉัยเนี่ยเด้อ หากว่าพ่อใส่ได้คนหลุ่นไม่เป็นคนเขียน เสื้อสังเวียนละขังทองทั้งพองลำให้จำไว้ แล้วคุณแม่เอ๋ยเสียงบ่ใสคือแก้วจะขอแนวน้ำมาลอง ลำในหีสิบสอง พอสั่งอาโนเก็บไว้โอ้ยลุงป้ายานเราลง เดือนเกตมาป่าห้องปงลงขาทงให้ดำสิ่งควรจำนั่นคือของเหตุประเพณีพื้น อย่าได้ขึ้นเด้อท่านคำโบราณนี่เท่าแก่เดือนเกตมังพากันจำไว้แน่ ละควรเอาบุญเบิกบานซุ้มหลานน้อย ให้ เจือเอาซุมลานหน่อยให้เจือเอาเด้อซุมเฮา เอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ละนา